ลูกค้าทักมาในไลน์เราเงียบนะคะจริงๆแล้วเนี่ยเราต้องบอกว่าลูกค้าเนี่ยเขามีความสนใจในสินค้าของเรานะคะแล้วก็ที่เขาอาจจะเงียบไปบางครั้งอาจจะต้องมาวิเคราะห์นิดนึงนะอย่าเพิ่งปล่อยนะแบบว่าอ๋อทักมาเราเงียบเขาคงไม่ซื้อหรอกการที่ลูกค้าเนี่ยนะคะทักมา1เขามีใจแล้วเราอาจจะให้ทางทีมหรือว่าทางเราเองเนี่ยควรจะถามกลับไปนะว่าตอนนี้สนใจสินค้าตัวไหนแนะนำสินค้าตัวไหนหรือว่าราคาต้องการมีรับส่วนลดไหมเขายังมีความสนใจในเรื่องไหนที่เขายังอยากรู้ต่อคืออย่าเพิ่งให้แบบให้แอดมินบอกว่าโอเคไม่เป็นไรปล่อยไปก่อนเราควรจะถามต่ออย่างน้อยเนี่ยถ้าเขาไม่ซื้ออย่างน้อยเราก็จะได้รู้ว่าอาจจะเป็นเรื่องราคาอาจจะเป็นเรื่องสถานที่หรือเขายังได้ข้อมูลไม่ครบเรื่องขนาดเรื่องไซส์อยากให้ทางน้องแอดมินเนี่ยทักเข้าไปอีกรอบหนึ่งนะคะตรงนี้ก็สามารถที่จะทำให้จากที่มีการทักมาแล้วเงียบนะคะเราอาจจะได้คำตอบที่เพิ่มขึ้นถึงแม้ว่าเราอาจจะยังไม่ได้ปิดยอดในตอนนั้นแต่อย่างน้อยเนี่ยความรู้สึกของลูกค้าคือเขาจะได้ความรู้สึกว่าเฮ้ยทางร้านเนี่ยนะเขามีความใส่ใจในการที่จะติดตามผลอยากให้ลูกค้าเนี่ยได้การบริการที่ดีที่สุดดังนั้นพี่เอสอยากจะฝากไว้ในคลิปนี้นะอย่างน้อยเขาไม่ใช่ลูกค้าในวันนี้เขาก็เป็นอาจจะเป็นลูกค้าเราในอนาคตนะคะฝากไว้แบบนี้ถ้าวันนี้รู้สึกว่าเอ้ยลูกค้าทักมาเราเงียบก็ลองเอาเทคนิคในวันนี้นะคะไปใช้ดูนะคะพี่เอสเชื่อเลยว่าธุรกิจของคุณก็จะเติบโตได้นะคะและถ้ามีคำถามทักเข้ามาได้ที่ @onlineshortcut ติดตามพี่เอสได้ในช่อง YouTube Channel นะคะโค้ช S Online Shortcut หรือว่าใน IG Instagram ก็ได้นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ